คุณผู้ชมครับ วันนี้เมืองทองทีวีของเรามีคอนเทนต์ตกค้างนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางผู้บริหารสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเรานำโดยพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจานะครับ
ไหนนะ อ๋อเจมส์บอนด์
ผู้อำนวยการสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้พร้อมด้วยนักเตะสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดอาทิเช่นกัปตันทีมพิต้าสุพรปินากาตาโพพิเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์พี่บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเฮนรี่ฮานิเยแล้วก็เยสเปอร์นิวโฮมนะครับได้เดินทางไปร่วมชมงานมหกรรมเปิดโลกยานยนต์ Big Motor Sale สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า สิงหาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมก็คือวันอาทิตย์นี้เป็นวันสุดท้ายนะครับณไบเทคบางนานะครับซึ่งบูธแรกนะฮะที่เหล่าขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางไปเยี่ยมชมก็คือสปอนเซอร์ใหญ่ของสโมสรกิเลนผยองของเราอย่างยามาฮ่านั่นเองล่ะครับ
คันนี้เฮ้ยแสดงว่าเตอร์ก็ชอบ
ขับเหมือนกันนะเนี่ย
ออกแนวมอไซค์
ผมว่านะ เดาราคากันไหมคันนี้
อ่ะลองเดาดู
พี่ว่าเท่าไหร่
เมื่อกี้พี่เดาภาพแล้วพี่เดาไปสิบล้านแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
<laughs> ไม่การรถ
พี่ว่าคันนี้เท่าไหร่
พี่ว่าล้าน
ล้าน ล้านสอง ล้านสอง อา
อ่ะ
ว่าเท่าไหร่
คือผมว่า ล้านห้า ล้านห้าเดี๋ยวลองไปดูว่าราคาเท่าไหร่
โดยไคลแม็กซ์สำคัญของบูธ Yamaha ที่ไบเทคบางนาในปีนี้นะครับได้มีการเปิดตัว Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อย Limited Edition นะครับเพื่อฉลองครบรอบ สี่สิบสี่ ปีจำนวนเพียงแค่ สี่ร้อย คันเท่านั้นในโลกนะฮะซึ่งนักเตะกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนก็เป็นคนที่ชื่นชอบในส่วนของเรื่องรถกันอยู่แล้วนะฮะอย่างพีเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยดูจะสนอกสนใจเป็นพิเศษเลยล่ะครับ หลังจากนั้นนะครับทางพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจานะครับก็ได้นำโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นะฮะและนักเตะกิเลนผยองของเราไปที่บูธข้างๆกันนะฮะเป็นบูธของ Mitsubishi Motor Thailand นั่นเองล่ะครับหนึ่งใน sponsorship ของสโมสรกิเลนผยองของเราในซีซั่นนี้นะฮะ ซึ่งเมื่อเดินมาถึงบูธของ Mitsubishi Motor นะครับก็ได้พบกับคุณอาราตะทาคาฮาชินะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานกลยุทธ์การตลาดนะฮะร่วมให้การต้อนรับเหล่าขุนพลกิเลนผยองของเราด้วยล่ะครับ ซึ่งไคลแม็กซ์สำคัญของทาง Mitsubishi Motor ในครั้งนี้นะครับก็มีการนำรถ Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี ใหม่นะฮะนำมาโชว์ให้กับลูกค้าของ Mitsubishi ด้วยล่ะครับ และที่แอดชอบจริงๆเลยนะฮะก็คือนี่ฮะ Mitsubishi Triton นะครับด้วยลายดีไซน์แบบ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันทำให้เราย้อนยุคนะฮะไปถึง Mitsubishi ในอดีตนะครับและแต่งด้วยสี two-tone แบบนี้ด้วย น่าจะตอบโจทย์สาวกของ Mitsubishi ได้ไม่มากก็น้อยเลยล่ะครับก็ฝากแฟนคลับกิเลนผยองของเราด้วยนะฮะงานมีถึงวันอาทิตย์นี้นะฮะที่ไบเทคบางนาใครอยากจะมาเยี่ยมชมบูธของ Yamaha แล้วก็ Mitsubishi ก็เรียนเชิญไปสัมผัส รถสวยๆกันได้นะฮะสำหรับแฟนคลับกิเลนผยองของเราที่กำลังจะมองหารถใหม่ๆอยู่ณขณะนี้นั่นเองล่ะครับก็ฝากทั้ง Yamaha แล้วก็ Mitsubishi ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ
โอ้โหดูรถเยอะแยะเลย
รถขาวมากเลยครับ
อ่าสีรถ
เออใช่ครับ เสียดายอย่างเดียวครับ
นี่แหละครับสีขาวๆ
น่าตอนนี้น่าจะเป็นช่วงพัก
อ่าพัก
แบบว่าพวกแบบพักอะไร
อ๋อพักเบรก
เบรกใช่
ใช่พักเบรกครับ
อืมรถก็เลยน้อย
รถเลยน้อยครับ
ไม่มีแทบไม่มีเลย
รถรถแทบไม่มี
รถมันก็จอดอยู่
เสียดายเลยเสียดายเลย
รถมันก็จอดอยู่ที่เดิม
มาไม่ค่อยเห็น
อืม
น่าเป็นช่วงพักเบรกครับมาแบบบ่ายโมงอะไร
อ๋อ แปลกนะพักเบรกรถรถก็ยังอยู่เฉยๆอ๋อ
ครับแต่ขอโค้ชซ้อมเลื่อนเวลาไปแล้วฮะรอเผื่อรถมาอะไรเงี้ย
รอเวลารอ
รถจะมีมาเพิ่มอีก
ได้เรื่องมีมาเพิ่มครับ
อืมไม่
น่าดูมากเลยทีนี้
แสดงว่ารถหลายรุ่น
รถหลายรุ่นครับ
ครับ
twin เทอร์โบครับ
twin turbo
ของแคม
ของแคม รถของแคมนี่ที่เด็ดเลย
ไฟหน้าสว่าง
สว่างครับ
อ่า
สี่วาล์วครับพี่
สี่วะ
สี่วาล์ว เครื่องยนต์นี่แบบว่า หลายวาล์วเลยนะ twin cam สิบหก
สี่ร้อยสี่ร้อยแรงม้า
ได้ละได้ละคันนะพี่ผมจะเอาไปแปลง
แปลงขัดรถ
แรงรถ
แปลงพี่แบบรถแต่งไง
อ๋อ
เดินเครื่องแบบจูนใส่กล่องอะไรครับ
ใส่กล่องอีก
กล่องดำมาพี่
กล่อง แจ๋วไปเลยถ้าลองเลือกสักรุ่นหนึ่งเป็นไงบ้างครับอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
อ๋ออันนี้เหลียวมากครับเมื่อกี้เขาถามว่าอะไรนะ
โอ้ชอบมากครับ
ชอบมากเลย
ชอบมากเลย
ใช่ครับพี่มุ้ยธีรศิลป์
ทักผิดซะงั้น
เทพเทพอยู่แล้วพี่
ลองให้เลือกสักรุ่นหนึ่งเตอร์ว่ารุ่นไหนน่าจะเหมาะกับ
ผมชอบกระบะพี่
อืมเพราะว่า
ไม่รู้มันดูลุยเลยพี่
น่าได้คันนี้นะ
ใช่ครับดูแบบน่าจะแบบลุย
สี่ประตูเลย
พี่สี่ประตูกระบะเวลาไปเที่ยวครับพี่ลุยแบบโคลนอะไรอย่างงี้ได้หมด
อืม อืม เอาอีกสักคันไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ถ้าเขาให้ผมเอา ให้แบบให้เลยอ่ะ
ให้ อ่านี่ไงอนาคตอาจจะแบบ ให้สโมสรเออ
ให้ ดูดีพี่ให้สโมสร
อ่า สักคันหนึ่ง
กระบะครับ
เฮ้ยกระบะอีกแล้ว
ใช่ครับท็อป
มันต้องเป็นพวกโฟร์วิวอะไรอย่างงี้ไหม
ไปได้หลายไปได้หลายคนครับ
ก็ดีนะ
ดีครับ
โอเค
เวลาไปซ้อมก็พาเพื่อนไปได้ไงครับ
อ๋อเพราะปกติรถรถเก๋ง รถเก๋งนั่งกันด้วยไม่กี่คนนะ
ใช่ไม่กี่คนครับ
อืม
ไปเที่ยวหรือเปล่าพี่ต้า
กระบะน่าจะสิบคนได้
อืม
ไปเที่ยว
ใช่
อัดอัดกันไปนะไปนี่
ลงไปปุ๊บแล้วก็กระโดดเลยเข้าร้านไม่ใช่
เข้าร้าน
โดดน้ำอ๋อ บุ๊กมีแววว่าจะเปลี่ยนรถไหมครับช่วงนี้
ยังครับ
ยังไม่เปลี่ยน
ยังไม่มีตังค์ยังไม่มีตังค์ครับ
เออมันต้องอย่างนั้น ส่วนตัวชอบแนวไหน
ไม่มีให้เลือกคันเลยเขายังไม่มา
รถ
เก่งเลย
เอายังชอบรถเก๋งอยู่ยังยืนยันอยู่
ใช่
ยังมาไม่ครบฮะเดี๋ยวเดี๋ยวบุ๊กมันเลือก
นะครับ
รถรถ
ไม่ถูก
เอา
รถยังมาครับเฮ้ย
รถจะ
รอ
รถยังมาไม่ครบ
รอรถใหม่อยู่ครับ
รอรถใหม่
ก็เลยเลือกไม่ถูก
พักกลางวันอยู่ครับ
อืม พักกลางวันนี่บ่ายบ่ายกว่าแล้วไม่พักกลางวันแล้ว
รถไปกินข้าวอ่ะ
รถไปเฮ้ยเดี๋ยว รถไปกินข้าวรถเติมน้ำมันอ๋อไม่ใช่ครับ
ใช่ อ๋อรถไปเติมน้ำมัน